สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง daddy เมืองน้ำเค็ม channel นะคะ วันนี้เห็นวิวข้างหลังนะคะ วันนี้มาชายทะเลที่สงขลาบ้านเรานะคะ ชายทะเลสงขลาบ้านเราพี่น้องนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ แดดกำลังโอเคเลยนะคะ วันนี้มาชาทกิจนึงนะคะ บรรยากาศกำลังยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะสังเกตข้างหลังนะคะ เดี๋ยวจะมี แพ ส่งคนส่งรถนะคะ มาด้านหลังด้วยด้านหลังก็จะเป็น วิวภูเขาวิวทะเล วันนี้มากับเมนู กุ้งสดๆพี่น้อง กุ้งสดๆค่ะทุกคน กุ้งสดๆนะคะแล้วก็จะมีหอยแครง แบบเป็นเลือดๆโอ้ น่ากินมากคนนี้นะ จัดมากับ เมนูนี่ต้องมีนี่ค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ดโอ้โหเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแม่บ้านทำไม้เหมือนเดิมหน้าว่าเพชรไต่วงกงกวาดไปพี่น้องเออแลตรงแล้วนะรบกวนขอช้อนนิดนึงค่ะเดี๋ยวเราราดน้ำจิ้มลง สักคิด อย่าพี่น้องแลซีน้ำจิ้มด่ะชาดทุดยอดเลย สักคิดนะพี่น้องนะลงนี่ บอกเป็นสีสั้นสวยๆมามอ๋อจ้าอลังการแล้วอลังการแล้วที่ชายทะเลบ้านเรานะคะสงขลา เอา ไม่รอจ้าแล้วพี่น้องเออจัดกุ้ง สักตัวก่อน อร่อย แม่เอ้ยแม่เอ้ย ไป โอ้น้ำจิ้มโคตรอร่อยเลย น้ำจิ้มอร่อยมากแม่บ้าน น้ำจิ้มดีมาก งูให้แล้วเรือมาแล้วพี่น้อง เรือมาแล้ววันเย็นๆใช่ไหมฮะ ถ้าแพขนานยนต์สงขลาฮะ จัดหอยแครง เอาแบบจูใจเลยคำหนึ่งแบบไล่ๆตัวเลย เป็นเลือดดีพี่น้อง หอยแครงเนี่ยจะลวกให้ชุกหมากไม่ลอย ปั๊บ จุใจสด ไป อร่อยนัดน้ำจิ้ม ตัวเดียวเพชรไต่วงกงกวาดไปแล้วนี่น้ำจิ้มนี่ จุ่ม ปั๊บ ตอนเย็นๆบรรยากาศดีๆทุกคน มาเที่ยวกันได้นะชายเลบ้านเราสงขลา ตอนนี้นั่งอยู่ที่แพขนานยนต์ นะบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวจะมีคนมาตกปลาด้วยนะ แพ็คคู่ เบิร์นหลองเลยดิ มันก็ว่าได้แรงวก มานี่ก่อนมานี่ก่อนน้ำจิ้มมานี่ก่อน เอา สุดยอดสุดยอด ร้อยไปหน่อย ซึ่งห้ามมากครับครั้งเหมือนเดิม มาเต็มกันรถเลยเหรอ สีน้ำจิ้มสุดยอดเลย ได้แรง เสียงนก ตอนเย็นๆนะเสียงนกมาคิด นั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วนี่ บรรยากาศดีอย่างแรง จัดหอยแครง สดเหมือนเดิม จิ้ม ไป ไปตัวก็ลุกน้ำจิ้มนี่ก็ลุก ก็ลุกคนพอง เดี๋ยวลองจัดแบบซาซิมิ จัดแบบซาซิมิ กุ้ง พันผัก ซาซิมิจัดแบบซาซิมิ เอาวันนี้แหละ ไป
เดี๋ยว ถ้าเมื่อไม่ได้ถ้าตอน
ไป ลุย
มาก็ผมดีอยู่เลย ได้ได้สวยมากวะ
เรือลงกะ เรือลงกะ หอยกับแรง เสียงนกดังมากเลยทุกคนนะ เสียงนกดังดัง แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่ สวยงาม ว่าจะแรงออก ปั๊บ สดเหมือนเดิม คำนี้อาจจะช็อตได้เลยเนี่ย ไป สะทกสะท้าน ทั้งวงการเลยงานนี้ ใครว่างๆก็มาเที่ยวกันได้นะคะชายเลบ้านเรานะ บรรยากาศดีๆวันเย็นๆนะคะก็จะมีคนจะมาเดินเล่นออกกำลังกายได้มันเนี่ยค่ะ นะก็แพก็ให้บริการ มันจึงดึกดื่นว่าคำนะพี่น้อง จัดซาซิมิอีก ไป โคเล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  ปั๊บ ยิ้มหน้าหนังนะดูแล้ว <laughs> นั่งน้ำลายแตกกันแล้วล่ะที่มัน กับกั้งด้วยคุณภาพ หอยพี่ด้วยมาก อาจจะตัวไม่ใหญ่นะคะหอย โอ้โหแต่ว่าซีแรงกว่า อร่อยมาก วันนี้ก็ขับรถมาจากหาดใหญ่นะ เพื่อที่จะมาหาวิวสวยๆให้ทุกคนได้ดูนะคะถ้ามีเวลานะคะ ถ้ามีเวลาก็จะหาวิวสวยๆให้ได้ แต่วันนี้ไม่มีเวลาก็ขอเป็นที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ เฮ้ยอ่ะ ร่มเย็นๆนะ ลมดีมาก สบายพี่น้องชายเลบ้านเราวันเย็นๆ สดห้อยสักที่ก่อนดิ ครับ ได้แรงจริงห้อย เหมือนเดิมค่ะพี่น้องตอนนี้ เริ่มอิ่มมาแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ย เขาเรียกว่าแล้ว ประจำตัวสติประจำตัวไม่เม็ดเหมือนเดิม ย่อยแล้วย่อยแล้ว หวานมากโอ้ย เดี๋ยวในคลิปข้างหน้า จะมีแขกรับเชิญมั่งนะพี่น้องนะ ให้มีคนมานั่งกินข้างๆมั่ง ได้ นำแรงกันนุกๆ จูมจูมจูม ไม่ใช่โอริโอนะกุ้ง จัดไป สวยงามตามท้องทะเล แล้วก็จะเอ็นแพร่มาเรื่อยๆเลยพี่น้องข้างหลังอย่าบรรยากาศดีอย่างแรงเลยอ่ะใครชอบใคร เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมไปกดติดตามนะฮะกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เข้าไปในช่อง YouTube เลยค่ะทุกคน พิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube DADDY ภาษาอังกฤษ แล้วก็เมืองน้ำเค็มภาษาไทยนะคะแล้วก็ Channel เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยในช่อง Daddy เมืองน้ำเค็ม Channel นะคะ ตอนนี้มีหลายคนที่ว่า กดติดตามไม่ได้ มันให้ลงทะเบียนใส่เมลอะไรปะเนี่ย พยายามแก้ปัญหานะแก้ไม่ตกทีตอนนี้เดี๋ยวต้องห้ามผู้รู้ จะแก้ปัญหาให้ได้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่า คนบอกมาเยอะมากกว่ากดติดตามไม่ได้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านนะคะที่ กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะอ่ะ ไม่ไหวแล้วพี่น้องเอออิ่ม ทิ้งท้ายสัก หนึ่งบทเพลง จัดไปกุ้งสดๆเด้งมากกุ้งเด้งๆเลยอะสดๆเลยอะบ้านเราอยู่ใกล้เลอะเราไม่กลัวหรอกเรามีของสดกินอยู่แล้วเราไม่กลัวหรอก สุดยอด จัดไปน้ำจิ้มรสเด็ด แม่บ้านใจกล้า เอาเริ่มคำเลยพี่น้องแท่งหรือมาไม่แล้ว เดี๋ยวต้อง ขออำลากันไปเพียงแบบนี้ก่อนนะคะคลิปนี้ กะ รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ ช่อง daddy เมืองน้ำเค็ม channel นะคะขอบคุณ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้กดติดตามแล้วก็กดเข้ามาชมกันแล้วนะคะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ก็ ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องแล้วก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าอะไรคลิปหน้าไม่ใช่อาทิตย์หน้าติดซ่อนเด็ก นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ